ผมไม่สบายใจ เลือกตั้งล่วงหน้า แล้วมีปัญหาเกิดขึ้นมากมาย และผมเชื่อว่าหลังจากนี้เมื่อมีการเลือกตั้งเสร็จ พรรคการเมืองบุคคลที่เสียสิทธิ์หรือบุคคลที่มีปัญหาก็จะฟ้อง กกต.และจะฟ้องต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ โมฆะหรือไม่ มันมีอยู่ทั้งหมดที่ผมจำได้เป็นหกร้อยกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งล่วงหน้าถ้าเราสามารถเลื่อนการเลือกตั้งไปได้และแก้ไขจุดปัญหาสำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้เรียบร้อย แล้วใช้เวลาอีกประมาณเดือนครึ่งเดือนหรือสองเดือนแล้วประกาศเลือกตั้งใหม่แต่เราต้องแก้ไขปัญหาต่างๆทุกอย่างให้ครบเบ็ดเสร็จเรียบร้อย ดีกว่าเราไปถูกฟ้องแล้วการเลือกตั้งเป็นโมฆะ และถ้าเมื่อไหร่เป็นโมฆะผมก็ต้องถามกลับว่า แปดพัน กว่าล้านบาทใครรับผิดชอบ ผมพร้อมที่จะเกิดอะไรขึ้นกับผมก็ได้ มีอิทธิพลเท่าไหร่ผมก็พร้อมที่จะยืนสู้กับการเลือกตั้งที่ไม่สุจริตและเที่ยงธรรมและโดยเฉพาะจดชื่อ และตอนนี้ขณะนี้บางพรรคการเมือง ในเขตจังหวัดสมุทรสาครไม่กล้าปล่อยเห็น แต่จดชื่อไปแล้วแล้วชาวบ้านก็ด่ากันแล้วว่าทำไมจดแล้วไม่ไม่ให้ตังค์เพราะฉะนั้นซื้อได้ไม่ซื้อได้ไม่รู้แต่ผมกลัวว่า ถ้าสถานการณ์อย่างนี้ วันสุดท้ายหรือตอนเช้าวันสุดท้ายจะมีการเทกัน เทก็คือไม่ผ่านผู้จดชื่อแต่วิ่ง แล้วก็ไล่ตามบ้านตามหมู่บ้านให้มอเตอร์ไซค์รับจ้างหรืออะไรก็ตามวิ่งไล่ไล่เบอร์นั้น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  ตอนนี้คือไม่กล้า เพราะเพราะผมไปฝังเขาอยู่
ซึ่งปรากฏความผิดพลาด ในการจัดการเลือกตั้งล่วงหน้า หลายพื้นที่หลายจังหวัด สร้างความสับสนให้ประชาชนและกระทบต่อความเชื่อมั่นในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้ จริงๆแล้ว ความผิดพลาดเรื่องนี้ไม่ควรจำกัด อยู่ที่เลขาธิการ คณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือคุณแสวงบุญมีแต่เพียงคนเดียว แต่เป็นเรื่องที่คณะกรรมการการเลือกตั้งทั้งเจ็ดท่าน ควรจะทบทวนบทบาทของตนเองในฐานะที่เป็นฝ่ายบริหาร และกำกับการดูแล เลขาธิการกกต.อย่างจริงจัง คือองค์กรอิสระมีอำนาจสูงมาก เช่นกกต.ก็มีอำนาจสูงมากในการจัดการเลือกตั้ง แต่กลับไม่มีองค์กรใดถอดถอนได้ ที่สำคัญก็คือประชาชนแทบไม่มีส่วนร่วม ในการตรวจสอบองค์กรนี้ทั้งๆที่เป็นองค์กรที่จะต้องรับผิดชอบต่อประชาชนอย่างสูงสุด เราจะเห็นได้ว่าปัญหาเดี๋ยวก็เกิดขึ้นที่ปปช.
เดี๋ยวก็เกิดขึ้นที่กกตซึ่งเป็นองค์กรอิสระ แต่ไม่มีทางใดที่จะแก้ไขได้เลยถ้าไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญ จึงขอฝากพี่น้องประชาชนว่าอย่างไรเสียนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่เปิดโอกาสให้ท่านได้เข้ามาแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ว จึงควรจะ มีการรณรงค์ให้เห็นชอบรัฐธรรมนูญโดยแก้แนว